สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ฝันคาเฟ่หรือว่า Fun Cafe นั่นเองค่ะ ที่แปลว่าสนุกสนานร้านนี้เนี่ยจะมีกิมมิคตรงที่ว่าเป็น mirror ball นะคะ แล้วก็จะมีตกแต่งด้วยสีเขียวให้ดูมีชีวิตชีวานะคะ อันนี้คืออะไรคะพี่
รับเป็นมาสี่ร้อยบาทนะคะค่ะอันนี้นะคะจะเป็น sea salt นะคะ จะมีรสชาติเค็มค่ะ มันก็เป็นเกลือแหละค่ะ แต่แค่คนละสีให้ในความสวยงาม
ค่ะ
ส่วนครีมไม่มีรสชาตินะคะ แต่ว่าสามารถผสมสีได้ตามใจชอบเลยให้สีอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ มาดู signature ของทางร้านกันบ้างนะคะ อันนี้ก็คือ Fun Signature Canvas Cake ค่ะ มี สาม ชั้นนะคะ แต่ละชั้นเนี่ยก็จะมีรสชาติไม่เหมือนกันค่ะ ชั้นแรกนะคะก็คือมะนาว ชั้นที่สองคือสับปะรด ชั้นที่สามคือสตรอเบอรี่นะคะ เดี๋ยวเรามาวาดกันเลยค่ะ น่ารักโฮมีโฮมีพอแล้วพอแล้ว ทุกคนตอนนี้เรากำลังพยายามวาดหมี เหมือนหมีไหมคะ เหมือนแหละเนาะ เหมือนแหละ เพื่อนเราผสมสีหนักมาก เพื่อให้ได้น้องหมีออกมา <laughs> เสร็จแล้วทุกคน เป็นรูปน้องหมีแล้วก็เป็นชื่อช่องเรา เป็นฝีมือเพื่อนเราประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว <laughs> แล้วก็เป็นฝีมือเราอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เรามาชิมกันเลย อืม อร่อยมาก คำนี้อร่อยมากเลยสตรอเบอรี่ มันมีความแบบหอมสับปะรดตีขึ้นจมูกเลยอะทุกคน อร่อยมาก ตอนเราวาดเค้กนะคะ เขาก็จะเดินดูเดินแซวน่ารักมากๆเลย เป็นกันเองนะคะ ราคาก็ย่อมเยาแล้วก็อร่อยด้วยที่สำคัญนะคะ เครื่องดื่มไม่หวานมาก เอาใจคนที่ไม่ทานหวานหรือว่าไม่กินหวานเกินไปด้วย พี่เจ้าของร้านนะคะ เขาบอกว่ามีเอ่อ daydream กับ night dream นะคะ ในเวลา daydream เนี่ยก็จะเป็น เอ่อโทนสีขาวมินิมอลน่ารักสดใสค่ะ แต่ถ้าเป็น night dream ร้านก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงค่ะ แล้วก็ จะมีเอ่อ smoke อะค่ะ ให้ความรู้สึกเหมือนเอ่อเป็น night dream โลกแห่งความฝันในเวลากลางคืนอะร้านนะคะ เปิดทุกวันยกเว้นวันอังคารนะคะ สิบ โมงถึง สี่ ทุ่มนะคะ ปิดดึกมาก ถ้าใครที่ไม่ชอบคนเยอะนะคะ ก็มาในช่วงเวลากลางคืนได้ค่ะ การเดินทางนะคะก็ถ้าเรามาจากสยามเนี่ย นั่ง บี ที เอส นะคะ ไปลงที่ศาลาแดงต่อ เอ็ม อาร์ ที นะคะ มาลงที่ เอ็ม อาร์ ที หัวลำโพง แล้วก็ จะนั่งวินมอเตอร์ไซค์มาก็ได้ หรือว่าถ้าเพื่อนๆเดินมาก็ได้นะคะ วันนี้เรากับเพื่อนเดินมาก็ไม่ได้ไกลมากค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่เป็นสายศิลปะชอบวาดรูปหรือว่าชอบสไตล์มินิมอลร้านตกแต่งขาวๆ clean clean นะคะ ก็เราแนะนำร้านนี้มากๆนะคะ พี่ๆเนี่ยบริการเป็นกันเองแล้วก็น่ารักทุกคนเลยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เพลินจะพาไปเที่ยวที่ไหนต่ออย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะ อยากให้พาไปเที่ยวที่ไหนอีกคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เพลินด้วยนะคะสำหรับวันนี้เราต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ